สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะอ่านพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐให้ฟังนะคะว่าวันนี้มีอะไรบ้างนี่ก็นายกนะคะไม่ออก ตอนนี้บางคนก็อาจจะตามข่าวก็ทราบแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ตามข่าววันนี้ก็มาฟังด้วยกันกับป้าลูกไก่จะสรุปพาดหัวข่าวของไทยรัฐให้ฟังนะคะ พาดหัวข่าวใหญ่ที่สุดนะคะของวันนี้ก็คือนายกไม่ออกตอกกลับทนายอานนท์ปล่อยข่าวไขก๊อกก่อน 25 พย.ยันใช้ม.112 และกฎหมายทุกฉบับจ่อจับ 14 แกนนำม็อบบุกสภานะคะ ก็จากเหตุการณ์เมื่อ วัน พุธที่ผ่านมานะคะ ก็เยาวชนปลดแอกประชาชนปลดแอกเนาะกลุ่มคณะราษฎรปี 63 นะคะ ก็ออกมาเนาะประท้วงกันเนาะที่สี่แยกราชประสงค์นะคะ แล้ว ก็สาดสีใส่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนาะหลายคนก็คงจะได้เห็นภาพข่าวไปแล้วนะคะ ซึ่งพอหลังจากการประท้วงในวันนั้นเนี่ยก็คือ ทางทีมแกนนำสำคัญก็ประกาศออกมานะหรือว่า เยาวชนปลดแอกเนี่ยก็บอกว่าวันที่ 25 นี้นะคะ ก็จะมี การประท้วงใหญ่อีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วหลังจากนั้นนะคะ ทนายอานนท์ก็ออกมาออกข่าวว่าลงโพสต์นะคะว่านายก ตู่นะคะ อาจจะลาออกก่อน 25 พฤศจิกายนนี้นะ ซึ่งนายกก็ ออกมา แถลงแล้วนะคะว่าไม่ลาออกเนาะแล้วก็บอกว่า ให้ไปถามว่าทำไมให้ไปถามทนายอานนท์ว่าทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะคะโอเคนะนี่ก็คือเป็นข่าวใหญ่ของสำหรับวันนี้ที่พาดหัวข่าวในไทยรัฐนะ อีกข่าวนึงค่ะ นี่ก็คืออาลัยเสี่ยเต้ยนะ อันนี้เป็นภาพญาติจับกรอบรูปอาลัยเสี่ยเต้ยนายสมภารสุรันกุลอดีตสามีเจ๊อ๋อ90 ล้าน ตั้งศพ สวด ที่อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีหลังเป็น ป่วยเป็นโรคไวรัส ตับอักเสบบีนะแล้วก็ไปวิ่งนะคะ ก็เท้าบวมทั้งสองข้างแช่น้ำอุ่นแล้วก็มีแผลผุพองจนกระทั่งเสียชีวิตเนาะซึ่งแพทย์ระบุว่าติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ ส่วนภาพมุมเล็กๆเนี่ยก็คือเป็นภาพที่ เสี่ยเต้ยเนี่ยกับภรรยาอดีตภรรยาเนาะที่ถูกลอตเตอรี่90 ล้านโอ้โหก็ก่อนหน้านี้นะคะเสี่ยเต้ยก็จะประมาณว่าเหมือนกับเป็นแบบ กลายเป็นมีชื่อเสียงไปเลยอ่ะคนติดตามเยอะแยะเลยนะคะใน Facebook ของเขาที่เขาก็จะแบบว่า พูดถึงภรรยาเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งภรรยาเนี่ยประกาศตอนที่ก่อนจะเลิกกันนะเนาะก็คือบอกว่าให้เงินเขาประมาณ 40-50 ล้านนะเท่าที่ป้าลูกไก่จำได้เนาะก็เสียใจด้วยนะคะกับครอบครัวเนาะก็ ฟังแล้วก็เป็นอุทาหรณ์นะเรื่องน่าเศร้าเหมือนกันเนาะเวลาที่ คนได้รับถูกรางวัลแบบฉุกละหุกอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ บางคนก็แบบเหมือนเฝ้ารอคอยใช่ไหมที่ชีวิตจะดีขึ้นแต่บางทีชีวิตคนเราก็ไม่แน่นอนเนาะคนเรานี่มันแบบว่า อาจจะรวยขึ้นภายในวันเดียวอาจจะจนภายในวันเดียวหรืออาจจะหมดลมหายภายใน หมดลมหายใจไปได้แบบ ขณะที่ยังมีเงินใช้อยู่อะไรอย่างนี้เนาะก็ชีวิตคนเราก็ไม่แน่นอนเนาะที่เขาบอกว่าเนื่องจากชีวิตคนเราไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นก็ให้ ทำความดีเอาไว้นะเมื่อเวลาที่แบบ ตายจากโลกนี้ไปก็จะมีคนแบบพูดถึงในทางที่ดีเนาะหรือว่าก็เป็นคุณูปการแก่โลกบ้างเนาะนะคะ อีกข่าวหนึ่งที่อาจจะแบบว่าเป็นมุมเล็กๆเฉยๆเนาะก็คือ อุทธรณ์คุก 20 ปีพนมนะคะอดีตผอ. สำนัก เขาเรียกว่า อดีตผอ.พุทธศาสนาคือ ให้ โดนจำคุก 20 ปีนะจากกรณีเงินทอนวัดนะคะให้ชดใช้อีก 12 ล้านเนาะศาลทุจริตและประพฤติมิชอบอ่านคำพิพากษาอุทธรณ์ยื่นตามศาลชั้นต้นนะคะจำคุกเนาะ นายพนมสอนศิลป์อดีตผอ.พุทธศาสนานะคะและนายวสันต์กิติธีรสิทธิ์นะอดีตผอ.ส่วนบูรณะคนละ 20 ปีซึ่งเขาก็ยังจะสามารถอุทธรณ์ต่อไปได้แต่ตอนนี้ก็คือว่าติดคุก 20 ปีเนาะถ้าในเรื่องของ ใครยังพอจำได้อันนี้ก็เป็นข่าวมาประมาณนึงแล้วนะคะก็คือว่า กรณีที่ มี วัดเนาะเริ่มจาก1วัดก่อนเนี่ยก็คือ พบปัญหาว่า สำนักงานพุทธศาสนานะคะจะให้เงินวัดเนาะแต่พอจะให้เงินวัดเนี่ยสมมุติว่านะอันนี้คือตัวอย่างนะคะในเรื่องเป็นจริงตัวเลขจะไม่เป๊ะอย่างนี้เนาะอย่างสมมุติว่าจะให้เงินวัด1ล้านบาทเนาะเป็นงบประมาณของหลวงเนี่ยงบประมาณแผ่นดินเนี่ยของหลวงจะให้เงินวัด1ล้านบาทเนาะเราก็บอกว่า พอให้ไปแล้วเนี่ยต้องคืนให้ด้วยนะ ยกตัวอย่างสมมุติว่าให้วัดไป1ล้านบาทจะต้องคืนให้เจ้าหน้าที่ 300,000 บาทอย่างเงี้ยก็คือเงินทอนนะคะอันนี้ก็ศาลตัดสินไปแล้วว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ใหญ่ๆเนี่ยก็คือว่าจะต้องจำคุกเนาะ20 ปีนะก็อยู่ในกระบวนการยุติธรรมนั่นแหละนะซึ่งนอกจากจำคุกแล้วเนี่ยยังจะต้องใช้เงินด้วยอีก12ล้านบาท ก็ยังดีที่แบบว่าศาลก็ยัง กระบวนการยุติธรรมนะก็ยังติดตามข่าวนะคะเรื่องต่างๆเหล่านี้เนาะโอเค อีกข่าวนึงแล้วกันนะคะก็คือ อันนี้เป็นข่าวเศร้านิดหน่อยก็เป็นข่าวเศร้าแหละเนาะที่ครอบครัวหนึ่งนะคะไปเที่ยวที่เชียงใหม่เนาะ เป็นนายกเทศมนตรีตำบลหลัก 6 อำเภอเมืองปทุมธานีเนาะแล้วก็ภรรยาแล้วก็เพื่อนบ้านด้วยก็คือว่า ขับรถขึ้นไปที่ ดอยอินทนนท์นะคะแล้วตอนขากลับเนี่ยเนาะก็เกิดอุบัติเหตุนะคะก็ ปรากฏว่า เสียชีวิตทั้งหมดนะคะ5ศพก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะ ก็ อันนี้ก็เป็นข่าวหลักๆมีอีกภาพหนึ่งนะคะที่ เป็นภาพ ที่เกี่ยวข้องกับอยู่ใกล้ๆกับที่ว่านายกไม่ลาออกนั่นแหละนะก็คือว่าเป็น Big Cleaning Day นะคะก็คือสมาชิกเพจลุงตู่และเพจภาคีประชาชนเทิดทูนพระมหากษัตริย์นำ แนวร่วมเครือข่ายกว่า100คนช่วยกันทำความสะอาดทาสีกำแพงแล้วก็ ทำความสะอาดป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนาะหลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรสาดสีจนแบบเป็นสีเปื้อนไปหมดนะคะตอนนี้ก็คือเขาทำความสะอาด ให้แบบก็กลับมาเห็นนะเดี๋ยวติดป้าย แปะรูปมาให้ดูก็เห็นว่า สะอาดแล้วนะสามารถทำความสะอาดได้เนาะสงสัยจะใช้น้ำมันสนนะคะก็น่าจะเอาออกได้โอเคนะนี่ก็เป็นภาพนะคะ ก็ไม่รู้ว่าใครติดตามข่าวหรือเปล่าเนาะถ้า ตอนนี้นะคะถ้าใครติดตามข่าวเนี่ยไม่ว่าข่าวแต่ละช่องหนังสือพิมพ์แต่ละสำนักพิมพ์เนี่ยก็คงจะลงข่าวแบบว่าโทนต่างกันเนาะเนื่องจากว่า ใครเชียร์ คณะราษฎรเนาะชุมนุมราษฎรเนาะใครเชียร์ผู้ประท้วงใครเชียร์ลุงตู่ก็อาจจะ มีการเชียร์ต่างไปเนาะมีโพลเขาออกด้วยนะว่าอยากให้ใครเป็นนายกนะก็คะแนนเสียงของลุงตู่นี่ยังเยอะอยู่นะอันนี้เป็นโพลของนิด้านะก็ตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามีใคร จะแข่งทำโพลหรือเปล่านะก็ พี่ๆน้องๆที่ฟังป้าลูกไก่นะคะ เชียร์ใครหรือว่าสนับสนุนใครหรือว่าไม่ได้สนใจใครก็แสดงความคิดเห็นมาได้ข้างล่างนี้นะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะแล้วก็บอกด้วยว่าดีหรือเปล่าที่ป้าลูกไก่มาเล่าข่าวให้ฟังนะคะก็จะได้แบบมีกิจกรรมมีข่าวมีคลิปขึ้นใหม่ๆนะคะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ